สวัสดีค่ะ แม่บุญหลาย คุ้มทองค่ะ หลังจากใส่บาตรทำบุญเช้านี้เสร็จเรียบร้อย ก็แวะจักหน่อยจ้ะ เพื่อจั่งบ่ได้มาหลายรอบในตัวจังหวัดจ้ะ เพราะว่าออกจากหมู่บ้านมากะหลายโลอยู่จ้ะ สิบกว่าโล คุ้นๆบ่ค่ะ สถานที่แบบนี้จ้ะ มารอจ้ะ มารอให้ห้างเพิ่นเปิดจ้ะ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้ถึงเวลา ชมบรรยากาศท้องฟ้าแจ่มใสจ้ะ รอเวลาให้ห้างเพิ่นเปิดก่อนจ้ะ ขณะนี้ก็ยังบ่ทันได้ถึงเวลา ก็เลยรอ นั่งไปนั่งมา เก็บภาพบรรยากาศท้องฟ้าสดใสในตัวจังหวัดร้อยเอ็ดมาให้ทุกท่านทุกคนได้ชมเด้อค่ะ พร้อมกับรอเวลาให้ถึงเวลาสามโมงเพิ่นว่าจั่งค่อยจะเปิดจ้ะ ตอนนี้ก็รอไปก่อนจ้า